หมูสามชั้น ก็จะใช้เป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ สามแผ่น แล้วก็ต้มก่อน น้ำต้มนี่ใช้ตะแกรงรองด้วยนะครับเสร็จแล้วก็จะ ใส่ลงไป เอาหนังลง โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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  โอ๊ยร้อนร้อน ต้มด้วยไฟแรงสามสิบนาที ครบเวลาแล้วนะครับ พอ เอาออกมาแล้วก็จะใช้ส้อมเนี่ยทิ่มหนังให้พุนถี่ยิบ ทิ่มขณะร้อนๆเนี่ยแหละ เนื้อนิ่มดีหนังนิ่มดีทิ่มง่าย มาทิ่มดิ โอ้ร้อน น้ำส้มสายชู หมูสามชั้นที่เราทิ่มหนังไว้แล้วนะครับเอาด้านหนังเนี่ย แช่น้ำส้มสายชูไว้ โอ้ร้อน แช่ไว้สิบนาที หมูก็แช่น้ำส้มสายชูเนี่ยครบเวลาแล้วนะครับ แล้วก็จะมา หั่น หั่นเลย อันนี้มันเฉียงเฉียงก็หั่นเฉียงเฉียงตามเข้าไป ก็จะซับน้ำ ให้แห้ง เดี๋ยวจะไปทอดแล้วนะครับเดี๋ยวจะระเบิด กระทะนี้ก็จะรองด้วยตะแกรงอีกเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ เอาหมูเนี่ยลงไปเรียง ใส่น้ำลงครับ น้ำมันนี่ก็ใส่ พอดีพอดีหมู นี่นะครับใส่พอดีพอดีหมูประมาณนี้ ใส่น้ำมันแล้วนะครับก็เปิดไฟ ใช้ไฟกลาง กัปตันอเมริกา พร้อมออกรบ ยังดีอยู่ยังดีอยู่ ก็ต้องคอยชะเง้อชะเง้อดูนะครับ ช่วงแรกก็จะใช้ไฟกลางนะครับตอนนี้ก็ น้ำมันเริ่มนิ่งแล้ว เริ่มนิ่งก็จะ ใช้ไฟแรง
Okay.
เหมือนคนนี่แหละ ทอดแต่ด้านหนังนะครับ นี่ ได้แบบนี้ ใช้ได้แล้ว พอเลยพอมาดูชิ้นหนึ่ง นี่นะครับ น้ำราดน้ำปลานะครับก็ต้องน้ำปลาดีครับอืม เพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสหอยนางรม ความหวานก็น้ำตาลปี๊บ ลงเสียให้ อืม เดือดแล้วก็พอปิดไฟ พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำมะขามเปียก น้ำเชื่อม หอมแดงซอย ต้นหอมซอย สามชั้นทอดนี่นะครับทอดกับกรอบ ก็จะเหมือนหมูกรอบนะครับแต่ไม่พองไม่ฟู แต่ความกรอบ ฟังเสียงก็รู้ ข้างในนี่ยังฉ่ำอยู่เลยนะครับ กรอบแบบไม่ต้องลงแรงเลยนะครับเบาๆหมูทอดของเรานี่ไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนะครับฉะนั้นนี่ ต้องราดด้วย น้ำปลาหวานเข้มข้น แบบนี้ สามชั้นทอดราดน้ำปลาพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับก็เป็นการทำ หมูทอดกรอบๆง่ายๆเลยนะครับ ก็จะเป็นหมูกรอบสูตรเร่งรัดนี่เองแบบนี้ สามชั้นทอดราดน้ำปลาขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ อือหือนี่ครับฟังเสียงกรอบแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องมีข้าวเลย จะได้ฟังเสียงกรอบง่ายๆอ่ะต่อ น้ำจิ้ม